เมื่อประสบอุบัติเหตุ แขนร้าวกระดูกร้าว เราจะต้องโดนอะไรบ้าง วันนี้ Kru Ni จะมาบอกถึงประสบการณ์การแขนร้าวค่ะ เนื่องจากว่าเราเล่นเซิร์ฟสเก็ตมานะ แล้วก็มันไปติดที่ก้อนหินคุณขาการเล่นเซิร์ฟสเก็ตคุณจะต้องมีตัวป้องกันเป็นอย่างดี หรือไม่ก็สถานที่เราจะต้องดูอย่างแน่ชัดว่ามันจะไม่มีอะไรที่จะทำให้เราสะดุดล้มได้ เพราะก้อนหินเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มันจะขัดล้อของคุณค่ะ แล้วตัวคุณก็จะกระโจมไปข้างหน้า โดยที่คุณไม่ทันรู้ตัว คุณจะใช้แขนข้างใดข้างหนึ่งหรือขาเนี่ยในการที่จะป้องกันตัวเองไว้ ทีนี้เราก็ไม่รู้หรอก มันเป็นจิตใต้สำนึกที่เราจะใช้ใช้แขนข้างใด แต่คุณนี่ใช้แขนซ้ายนะคะ แล้วก็ขาซ้ายในการที่จะยันไว้ไม่ให้ล้ม ปรากฏว่าแขนเกิดอาการร้าวค่ะ คือวันแรกเนี่ยหลายคนบอกว่าไม่เป็นไรหรอก ถึงแม้ว่ากางเกงจะขาดยุ่ยี่ไปหมดเลยเนี่ยนะคะ หลายคนบอกว่าไม่ต้องไปหาหมอก็ได้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาก็จะดีขึ้น หลับไป แล้วก็กลายเป็นว่า รู้สึกว่าปวดหน่วงหน่วงอยู่ตลอดเวลา แขนไม่สามารถที่จะวางได้ ไม่สามารถที่จะยกได้ ไม่สามารถที่จะขยับอะไรได้ มากมาย ขยับได้นิดหน่อย เพราะใช้ตรงช่วงของไหล่ในการที่ขยับนะคะ พอเรารู้สึกว่าเราต้องกินยาแก้ปวดแล้วเนี่ย รอสักพักอย่างที่คนอื่นบอก ประสบการณ์ของคนอื่นกับประสบการณ์ของเรา กระดูกของคนอื่นกับกระดูกของเราไม่เหมือนกันค่ะ ฉะนั้นเราต้องเชื่อในความรู้สึกของตัวเอง ช่วงบ่ายตัดสินใจไปหาคุณหมอค่ะ คุณหมอเอ็กซเรย์ แล้วก็ปรากฏว่าเห็นว่าแขนเนี่ยร้าวค่ะ ทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็เกิดอาการบวม แล้วก็มือเนี่ยบวมมากๆเลยนะคะ บวมจนแบบว่าแหวนที่เราใส่อยู่เนี่ยไม่สามารถเอาออกจากนิ้วมือของเราได้นะคะ ก็พอไปเอ็กซเรย์เรียบร้อยคุณหมอบอกว่าให้ใส่เฝือกเราก็จะต้องยกแขนขึ้นมา นอนลงไปไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องนอนนะคะ เพราะว่าการที่เราใส่เฝือกแค่แขนเรานั่งเอาก็ได้ แต่คุณหมอก็บอกว่าใครให้นอนเนี่ย อ่ะนอนก็นอนสบายดีก็ยกแขนแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะเริ่มพันเริ่มใส่ตัวป้องกันหนึ่งชั้นนะคะ เป็นแบบว่าผ้าสวมเข้าไปหนึ่งชั้นค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีสำลีพันอีกหนึ่งรอบ ทำไมถึงต้องมีสำลี คือบางทีเนี่ยมันมีอาการเคลื่อนเวลาที่แขนมันไม่บวมแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะขยับเขยื้อนได้ สำลีตัวนี้ช่วยในการ protect อีกขั้นหนึ่ง และมันสำคัญตอนสุดท้ายด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะ เขาก็พันเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะเอาผ้าก๊อซมาพันอีก พัน พันให้มันแน่นๆ แน่นๆ ไม่ให้มีแบบว่าช่องว่างเลยนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะเอาปูนเนี่ยมาโบก โบก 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 แล้วเขาก็เรียบร้อย รอให้แห้ง เท่านี้เราก็สามารถที่จะเป็นแขนแบบนี้ได้ แล้วเราก็ต้องสวมตัวนี้ ซึ่งแขนของดิฉันนะคะ ความหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองกิโลเลยทีเดียว ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถืออย่างนี้รู้สึกว่าปวด ปวดตรงต้นแขนมากๆนะคะ แล้วก็ แขนนี่ก็ปวด ฉะนั้นเราต้องเอาตัวนี้มาโฮไว้ พอโฮไว้คอก็กลายเป็นมีปัญหาขึ้นมาทันที ฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ต้องระมัดระวังไม่ใช่แค่แขนอย่างเดียวมันพ่วงไปกันหมดเลย พอกลางคืนเนี่ยวันแรกที่เรามีวัตถุใหม่เข้ามาอยู่ในร่างกายนั่นก็คือเฝือกมาถึงตรงนี้เลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าอึดอัดอยากคันแบบหืมถ้าเรารู้สึกแบบนี้นะคะ นี่เปลี่ยนเพราะเราเคยนั่งสมาธิมาแบบสั้นๆ เราต้องกำหนดจิตของตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันไม่มีอะไร เรายังไม่ได้คัน แล้วมันก็โอเค พอเราเปลี่ยนความคิดของเรา เปลี่ยน mindset ของเรา กลายเป็นว่าทุกอย่างโอเคค่ะ แต่ว่านอนลำบากก็ต้องนอนตามนั้น สามวันทีเดียวที่มีสิ่งใหม่เข้ามาอยู่ในร่างกายแล้วก็นอนลำบาก เพราะว่าการที่จะขยับเขยื้อนในการนอนเนี่ยมันก็ยากด้วยเช่นกันนะคะ หลังจากสามวันแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาคือส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา เรารู้สึกว่าอบอุ่นเหลือเกินที่มีเขาอยู่กับเรา เพราะว่าเวลาจะหยิบจับอะไรตอนนี้ก็เราเริ่มที่จะต้องขยับนิ้วมือนะคะ แล้วก็ออกกำลังกาย ไม่อย่างนั้นเนี่ยตรงแต่ละข้อเนี่ยเราก็จะรู้สึกเจ็บปวดนะคะ แล้วก็ถ้ามันเจ็บก็อย่าทำมาก เพราะว่ามันอาจจะไปถึงร้าวไปถึงส่วนอื่นๆได้นะคะ จับนั่นจับนี่เหมือนเด็กอะตอนที่เขาเริ่มที่จะมีมือแล้วก็ปั้นดินน้ำมันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะต้องทำให้กล้ามเนื้อของนิ้วมือของเขาแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ก็เป็นการออกกำลังกายนิ้วของเราด้วยเช่นกัน